คุณผู้ชมคะขวัญว่าจะมาหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้ชีวิตสักหน่อยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาประกวดเวที Miss International Thailand สองพันสิบหก ค่ะแหมแต่เสียดาย <laughs> อายุเกินไปหน่อยค่ะ เอ่อ อายุเท่าไหร่คะน้อง โอ้ยตายละเด็กจังเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าปีนี้ค่ะบอกเลยนะคะ ว่าความเข้มข้นเนี่ยไม่แพ้ปีที่แล้วอย่างแน่นอน ขวัญพูดเนี่ยกลัวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อค่ะ ถ้ายังไงนะไปฟังจากปากผู้อำนวยการประกวดกันค่ะ
เวทีของเรานะคะ ถือได้ว่าเป็นเวทีการประกวดนางงามแบบ Reality เวทีแรกของเมืองไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเราจะเห็นนางงามในมุมมองอื่นๆ ในด้านอื่นๆ มากกว่าการไปทำกิจกรรมทั่วไปนะคะ มีการทำ activities ต่างๆ เพราะฉะนั้นพี่เนยมองว่ามันเป็นเวทีที่จะทำให้คนผู้ชมทั่วไปเนี่ยค่ะได้สัมผัสนางงามและได้เห็นความ friendly ของนางงามใกล้ชิดขึ้นนั่นเองสำหรับนางงามของเรานะคะ Miss International Thailand เนี่ยเรายืนหยัดตลอดว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีมากกว่าความสวยทั้งรูปร่างแล้วก็หน้าตานะคะ เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วพี่เนยขอเลือกคนด้วยคำว่ามีมากทั้ง ไอ คิว แล้วก็ อี คิว ด้วยน่าจะเป็นคำตอบของเวทีของเราได้ดีที่สุดค่ะ ขอโอกาสให้เวที Miss International Thailand นะคะเป็นเวทีที่เป็นอีกหนึ่งเวทีที่เป็นหนึ่งในดวงใจของคนไทยนะคะ เราอาจจะเป็นเวทีใหม่ที่ที่เพิ่งจัดการประกวดในประเทศไทย แต่สำหรับในเวทีระดับโลกเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสาม Grand Slam ระดับโลก ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน และที่สำคัญ เราเป็นการประกวดนางงามแบบ Reality Show เราจะได้เห็นน้องๆ ไปในทุกพัฒนาการไปด้วยกัน เพื่อเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดต่อที่เวที Miss International ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรากรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะก็ต้องวัดส่วนสูงแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ <laughs> นี่มาตรวจสุขภาพหรือว่ามาประกวดนางงาม <laughs> เอาละค่ะรุ่นพี่นางงามรออยู่แล้วนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวิปครีมค่ะ สวัสดีเจเจค่ะ ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ มา
โอเคมา
วัดส่วนสูงค่ะ
โอเคค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ
ได้ไหมคะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ
ว้าว อย่างนี้มีแววไหมคะ
มีแววค่ะ
ไปดูที่น้ำหนักกันต่อดีกว่านะคะ โอ้ยเขินเลย อ่ะ ต่อไปต้องทำยังไงคะ ต้องวัดสัดส่วน
สามสิบ ครึ่งค่ะ
วิเขินรู้ไซส์เลย
เดี๋ยวนะคะ ยี่สิบหกค่ะ
โอเค ต่อไปค่ะ
ต่อไปสะโพกนะคะ สะโพกสามสิบห้าค่ะ
อย่างนี้พอมีโอกาสเข้ารอบไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เลยทีเดียว
แหม ถ้าหุ่นเสียกว่านี้ก็ Victoria's Secret แล้วล่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือบรรยากาศรู้สึกว่าตัวเองย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราก้าวเข้ามาสมัครใหม่ๆค่ะรู้สึกว่าเรายังแบบว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันแล้วก็อยากจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากจะสวมมงกุฎเช่นกันค่ะแล้วก็มาวันนี้รู้สึกว่าคึกคืนกว่าปีที่แล้วเยอะเพราะว่ามีคนคงได้ดูเรียลิตี้ที่เรา ถ่ายทอดออกไปค่ะแล้วก็คงอยากจะมาพิสูจน์ความสามารถตัวเองก็เลยก้าวเข้ามาก็มีทั้งสวยสูงหุ่นดีเนาะก็ยังไงก็อยากให้สู้ๆทุกคนค่ะคือถ้าให้บอกถึงความเข้มข้นเนี่ยถือว่ามันรับประกันได้เลยว่ามันต้องสนุกมันต้องแซ่บมันต้องเข้มข้นมากกว่าเดิมเพราะว่าปีที่สิประกวดเนี่ยคือสิทุกอย่างมันคือเซอร์ไพรส์สิไม่รู้มาก่อนเลยว่าภารกิจนี้คืออะไรต่อไปเขาจะแกล้งอะไรเรานะต่อไปจะมีภารกิจอะไรเรานะคือทุกอย่างมันคือการท้าทายและมันคือการที่เราต้องเหมือนเอ่อไปตาวดับหน้าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ
สำหรับเวที Miss International Thailand นะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่า ใครที่มาประกวดอย่างเงี้ย คุณต้องสูง ต้องผอม ต้องสวย ทุกอย่าง ต้องบอกก่อนเลยว่าหนูเป็นเคสตัวอย่างเลยว่า ตอนที่มาประกวดหนูหนัก ห้าสิบแปด หนัก ห้าสิบแปด เลยนะ แล้วก็หลังจากเข้าไปเนี่ย เขาจะมีทางให้วีคแรก ๆ ให้ลดน้ำหนัก แล้วพอเข้ามาเขาสอนเลยนะคะ ว่าวิธีการตอบคำถามคุณต้องฟังจุดไหน แล้วได้ยังไง แล้วก็คิดก่อนตอบ ไม่ใช่เอะอะอะไรอยากพูดก็พูดพูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้แล้วว่าต้อง ไม่ต้องสูงอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าเขาสามารถดึงมาทำงานในวงการได้สำหรับประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะที่ว่าเราประกวดหลังประกวดเสร็จเนี่ยก็ได้ทำงานค่ะเกี่ยวกับในวงการบ้าง ก็จะเป็นในส่วนที่เราถนัดอยู่แล้ว จะเป็นหนังค่ะ แล้วก็โฆษณา
แล้วก่อนที่เราจะขึ้นเวทีประกวดนะคะ ก็ต้องมี number มีหมายเลขเป็นของตัวเองก่อนค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เลขสวยซะด้วยค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าผู้ประกวดเนี่ยมีความสวยความแซ่บไม่แพ้ปีที่แล้วเลยละค่ะ นี่แค่บรรยากาศในการรับสมัครเท่านั้นนะคะ ยังมีความน่าตื่นเต้น มีความน่าสนใจ อยากรู้จริงๆว่าใครหรือสาวงามคนไหนค่ะ จะเป็นผู้คว้ามงกุฎในเวที Miss International Thailand สองพันสิบหก ไปครอง คุณผู้ชมสามารถร่วมลุ้นได้นะคะ ทางไทยรัฐทีวีค่ะสำหรับไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ